กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม JornZaTV และตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการสาระดีมีบางวัน ซึ่งรายการนี้ก็หายหน้าหายตากันไปนานมากๆเลยครับผมก็มัวแต่ไปเล่นเกมอยู่นั่นเอง สืบเนื่องมาจากเมื่อคลิปคราวก่อนนู่นเลยครับผมเกี่ยวกับการจ่ายบิล First Choice โดยแอปพลิเคชัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจ่ายแค่กรุงศรีนะแอปกรุงศรีอย่างเดียว แล้วก็ได้มีคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าเป็นอย่างไทยพาณิชย์หรือว่าแอปอื่นๆเนี่ยจะจ่ายอย่างไรครับผมแล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจ่ายบิลด้วยแอปอื่นๆที่ไม่ใช่กรุงศรีนั่นเองครับผมก็ก่อนที่ไปชมคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมครับผมก็ถ้าใครจะจ่ายไทยพาณิชย์ครับผมก็เข้ามาในแอปไทยพาณิชย์ครับผมก็เราเวลาจ่ายเราเข้าตรงเนี้ย จ่ายบิล แล้วก็กดค้นหาพิมพ์คำว่า First Choice First Choice อ่ะเนี่ยครับผม First Choice and the One เนี่ยครับผม First Choice and the One ก็จะมีรหัสลูกค้าครับผม ref 1แล้วก็อ้างอิงคือ ref 2คือเจ้าตัวเนี่ย เราไม่มีนะผมคือถ้าเราจะเอาตัวเนี้ยเราต้องไปติดต่อทางFirst Choice เองครับผมแต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น เราจะได้บิล ทุกเดือนใช่ไหมบิลเกี่ยวกับจ่ายบิลแจ้งยอดเนี่ยเราจะจ่ายมาทุกเดือนเขาจะส่งไปรษณีย์มาหรือบางคนจะได้เป็นอีเมลสำหรับผมเนี่ยจะได้เป็นอีเมลเข้ามาครับผมหน้าตาจะประมาณนี้นี่ครับผมหน้าตาของอีเมลเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับผมครับผมถ้าสมมติใครไม่ได้ ใบแจ้งยอดมาทางไปรษณีย์หรือว่าอีเมลเนี่ย เราคือแบบโอ้โหพี่ผมยังไม่ได้เลยเนี่ยเขาไม่เห็นส่งมาหรืออีเมลเราหาไม่เจอเนี่ยผมอ่ะ เราก็จะมาทำการขอใบแจ้งยอดย้อนหลังกันผมมาดูกัน ให้เรามาที่แอป uchoose ครับผมที่เป็น First Choice เนี่ยแล้วก็หน้าบัญชี พอหน้าบัญชีครับผมเราก็ไปกดขอใบแจ้งยอดย้อนหลัง แล้วก็เอาเดือนกรกฎาเนี่ย เดือนที่ผ่านมา หรือใครจะกดทั้งหมดก็แล้วแต่นะผมเอาแค่เดือนเดียวพอเพราะว่ามันใช้รหัส QR code เหมือนกัน กดถัดไป ปุ๊บ ส่งมาที่อีเมล สำเร็จ ครับผมเนี่ยขึ้นมาแล้วแล้วเราก็กดเข้าไปเลย ถ้าได้ตรงนี้มาแล้วเรียบร้อยครับผมก็ให้ทำการ เลื่อนออกมาข้างล่างครับผมแล้วก็ กดดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยครับผมสำหรับคนที่โหลดมาแล้วเรียบร้อยแล้วผม ทำตามนี้ได้เลย เรากดดาวน์โหลด ไฟล์มา รหัสนี้ก็จะเป็น วันเดือนปีเกิดของเราครับผมซึ่งวันที่เนี่ย ก็จะเป็นของผมก็จะเป็น18เดือนมีนาซึ่งเดือนมีนาเนี่ย แต่ละเดือนจะไม่ใช้เป็นตัวเลขนะครับผมจะใช้เป็น ภาษาอังกฤษ3ตัวให้เราไปหาดูว่าของเราเป็นอะไรสำหรับผมก็จะเป็นเดือนมีนาก็คือหมาผมและตัวพิมพ์หน้าจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอก็คือ M แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวเล็ก AR จะเป็น3ตัวครับผมให้เราเปิดปฏิทินดูหรือว่าเปิดเน็ตดูก็ได้ แล้วก็จะตามด้วยปีที่เป็นปีคศนะครับผม1996เปิด นี่ครับผม หน้าตาจะประมาณนี้บิล แจ้งยอด ของบิลที่แจ้งมาจดหมายก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับผมให้เราเปิดบิลออกมาเลยและ ไปที่ใบสุดท้ายหรือล่างสุด ถ้าใคร เป็นอีเมลให้ทำตามผมเลยครับผมให้เลื่อนลงมาล่างสุดแล้วก็ ขยายมาตรงนี้ เห็นไหมครับผม QR code เพื่อชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารเนี่ยครับผม ให้มันชัดๆก่อนโอเค ให้เรา แคปหน้าจอตัวนี้มาถ้าใครมีโทรศัพท์แค่อันเดียวนะให้แคปตัวนี้แล้วถ้ามี2อัน2เครื่องเนี่ย ให้อีกเครื่องนึงจ่ายก็คือสแกนตัวนี้ได้เลยหรือถ้าใครเป็น ใบแจ้งยอดที่ส่งมาทางไปรษณีย์อยู่แล้วเนี่ยให้เราสแกนตรงนั้นได้เลยครับผมถ้าใครเป็นอีเมลของผมให้ทำตามผมเลย แคปตัวนี้มา โอเค จากนั้นครับผมให้ไปที่แอปพลิเคชัน อย่างที่ตามๆกันมาคือไทยพาณิชย์เนาะธนาคารอื่นก็ทำเหมือนกันเลยของผมก็ใช้ไทยพาณิชย์จ่าย ให้เราเข้ามาที่ไทยพาณิชย์นี่นะครับผมแล้วก็ สแกนจ่าย เห็นไหมข้างบนเนี่ย ถ้าเป็นของคันอื่นๆก็เหมือนกันครับผมใช้สแกนจ่าย ให้เลือกรูปภาพตรงนี้ ครับผมจากนั้นก็เอา QR code มาได้เลย เนี่ยครับผม เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วเห็นไหมรหัสลูกค้าอะไรเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะจ่าย ผมก็จะจ่าย 1,000 ก่อนนะ1,000 ทำตามได้เลยนะ 1,000 ใครจะจ่ายกี่เท่าไหร่ก็จ่ายไปนะผมจะจ่าย 1,000 โอเค ตรวจสอบข้อมูล นี่ครับผมก็จะมีเลขที่ เป็นเลขบัญชีแล้วก็นี่ สำหรับบัญชีนี้โอเค แล้วก็กด ยืนยัน ครับผม เรียบร้อย ครับผมก็เรียบร้อยแล้วผมกับการจ่ายบิล First Choice ครับผมโดยที่ใช้แอปของธนาคารอื่น ไม่ใช่ไทยพาณิชย์ เป็นกรุงไทยหรือจะเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็ทำตามคลิปนี้ได้ครับผมแค่เมนูแถบเมนูอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง เราก็เลือกวิธีจ่ายโดยการสแกนนะครับผมแล้วก็เอา QR code ที่เราได้มาจากอีเมล หรือว่าสแกนมาจาก ใบแจ้งยอดก็ได้นะครับผม มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมเร็วกันไปหรือเปล่าถ้าเร็วเนี่ยย้อนได้นะ <laughs> ย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกได้เลยครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบคลิปผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับผมเวลาลงคลิปต่อไปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนมาถึงทุกคนทันทีสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ